ลองพืชใหม่เบิ่งเพราะว่าพืชเก่าหลายมันย้านมันเป็นดินเป็นเชื้อรา
ครับ อ๋อ ต้องเปลี่ยนนำแน่
แม่น เป็นเชื้อรา
อ๋อ
เอาบ่อยู่
ครับ
หนอน
อ๋อ ครับผม
ใบมันแห้ง มันกรอบ
เชื้อรากับหนอน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีก นี่ครับผม สวนของพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมสวน เพิ่นจะปลูกมะระแหน่ แล้วก็จะปลูกบักบวบเหลี่ยมเนาะครับพี่น้องเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านหนองปลากุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านหนองปลากุ่ม ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮามาเบิ่งหลายเทื่อแล้ว เพราะว่าพ่อเพิ่นก็จะเปลี่ยนเฮ็ดอยู่ตลอดครับพี่น้อง บักบวบแหน่นี่ครับ บักงูเงี้ยวแหน่ แล้วก็จะเป็นมะระแหน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาจะเฮ็ดอยู่นี่ครับผม พ่อครับ สวัสดีครับผม ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังน้อ
คำผัน อาลี
พ่อคำผัน อาลีเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับ เอาพ่อครับ บาดนี้ แต่ก่อนนี่ฝั่งทางนี้เฮาคือจั่งปลูกมะระพ่อ
เปลี่ยนแหน่
อ๋อ ครับผม
เปลี่ยนพืชใหม่
เปลี่ยนพืชใหม่
แม่น
เฮาก็จะมาปลูกบักบวบเหลี่ยม
บักบวบเขาเอิ้นบักลอย
โอ้
บวบเหลี่ยมนั่นล่ะ <laughs>
ครับผม ตัวนี้เพิ่นจะเอิ้นหยังก็พ่อ
บักลอย เขาเอิ้นบักลอย
บักลอย
บวบเหลี่ยม
บักบวบเหลี่ยม เอิ้นบักลอยเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เฮาจะเริ่มแรกนี่พ่อ เฮาปลูกจั่งใดพ่อบาด ต่างกันบ่กับมะระ
ก็บ่ต่าง อันเดียวกัน
ครับ ปลูกแบบเดียวกันเลย
แม่น
เริ่มแรกนี่เฮาก็
เอาฝุ่นใส่
ครับผม
ปูนน่ะ ปูนขาว
ครับผม
แล้วก็ไถกลบถ่อนตั๋วปลูก
ครับ เฮาก็สิกล้าเบี้ยไว้คือเก่าอยู่บ่พ่อ
แม่น กล้าเพาะเบี้ยซะก่อน
ครับผม เฮาก็เริ่มแรกเฮาก็จะมาเพาะเบี้ย
แม่น
เพาะเบี้ยประมาณใดพ่อ เฮาจั่งจะเอาลง
มันได้จัก ปลูก สามใบสี่ใบพู้นแหล้ว
ได้สามใบสี่ใบ
เออ
เฮาก็จั่งเอาลงปลูก
แม่น
ครับผม ช่วงนี้ประมาณจักเดือนพ่อนี่ เฮาจะได้เก็บขายนี่ครับผม
มัน 45 มื้อ ให้มันได้ตัดถุงสองถุง
โอ้ 45 มื้อ
แม่น
เฮาจั่งจะได้
เริ่มจะเก็บแล้ว
เริ่มเก็บ
เออ
ตรงนี้อันเริ่มแรกนี่เฮาก็พรวนดินก่อนแม่นบ่พ่อ
บ่ได้พรวนแล้ว เอาฝุ่นใส่ เอาปูนขาวใส่ ไถกลบเลยปลูกบาดนี้
ครับ โอ้
<laughs> เฮ็ดบ่ยากเด้อ
เพราะว่าตรงนี้ก็คือเฮาจะเอาค้างเก่า
แม่น เอาค้างเก่า
ครับผม ค้างบักมะระเนาะพ่อเนาะ
แม่น ค้างมะระ ลองพืชใหม่เบิ่ง
ครับ
มันก็ได้ผลอยู่ มันน่ะปลูกบ่หลายนี่ ปลูกสี่แปลงหนึ่ง
โอ้
สี่คลอง
ลองเบิ่งสี่แปลงก่อน
แม่น
สี่คลอง เพราะว่ามะระก็อยู่ทางหลัง
แม่น
มะระเฮานี่เริ่มวายแน่แล้วแม่นบ่พ่อ
แม่น มันเริ่มวายแล้ว มันเป็นเชื้อรา
อ๋อ
เอาบ่อยู่
ครับ พ่อ บาดนี้บัก บวบเหลี่ยมกับมะระนี่อันใดปลูกยากปลูกง่ายกว่ากันพ่อ
เฮ้ย จักสิว่าตัวใด มันอันพอปานกันล่ะ
พอปานกันแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ถืกช่วงมัน
ครับ
ถ้าถืกหน้าฝนนี่ก็อันตรายอยู่แล้ว
โอ้
เอายากอยู่
ครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวนี่หน้าใดพ่อเฮ็ดง่ายกว่ากัน
หน้าหนาว หน้าหนาว
หน้าหนาวสิเฮ็ดง่ายกว่า
แม่น
ครับผม เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวเนาะพ่อเนาะ
แม่น สิลงใหม่อีกอยู่นี่ ไถคลองไว้อยู่
อ๋อ ครับผม พ่อก็จะลงบักบวบคือเก่าบ่พ่อบาด
สิลงบักบวบครึ่งหนึ่ง ใส่บักมะระครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับผม สิใส่สลับกัน
แม่น ลองพืชใหม่เบิ่งเพราะว่าพืชเก่าหลายมันย้านมันเป็นดินเป็นเชื้อรา
ครับ อ๋อ ต้องเปลี่ยนนำแน่
แม่น โพนมันก็บ่ได้พักหน้าก็
ครับ
ย่ำอยู่เลย
<laughs> คือเฮาออกจากมะระแล้วก็ต่อบวบลงไปเลย
แม่น
ครับผม นี่เครือเพิ่นนี่ก็คือจั่งคืองูเงี้ยวเนาะพ่อเนาะ
แม่น อันเดียวกันล่ะ มันคนละใบอยู่
ครับ แต่ว่าก็ออกคนละใบ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ย ว่าหันสีเข้มแฮงเอ้ย แลปื้อๆ แล้ว
บ่ครับ ตรงนี้ก็คือเฮาเริ่มเก็บไปหลายเทื่อแล้วบ่พ่อนี่
โอ้ย หลายแล้ว ต้นมันสิวายเบิดแล้วนี่
บ่ครับ
นี่ถือว่ามันหน่วยสั้นเด้นี่
แม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้
บักเขาคักนะ โอ้ย ครับ ยาวแฮงเด้ แขนกว่าพุ้น
โอ้ย ตรงนี้ถือว่าสิเริ่มวายแล้ว
แม่น
ขนาดเริ่มวายบ่นี่พ่อ
แม่น
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง พ่อว่าเริ่มวายเด้อครับเด้อ ขนาดเริ่มวาย เบิ่งบักบวบของพ่อนี่ ยังห้อยแซวอยู่ครับพี่น้องพุ้น เป็นตาออนซอนแฮงครับ โซนข้างในนี่
มันถือว่าหน่วยบ่งามเลย บ่ผ่านไปเลยนี่
อุ้ย บ่ผ่านพ่อเพิ่นว่าครับนี่ <laughs> เบิ่งครับนี่ สุดเทื่อถ้าเฮาเก็บนี่สิยาวลงฮอดดินพุ้น
โอ้ย มันแขนกว่าพุ้น
บ่พ่อ โอ้ พ่อครับ บาดนี้เฮาเก็บเช้าหนึ่งนี่ได้ประมาณจักถุงครับช่วงนี้
มันเว้นมื้อเก็บเนี่ย มันลางมื้อก็ได้ 10 ลางมื้อ มื้อแรกที่มันได้ 20 ขนาด
โอ้
ขนาดสี่คลองได้นี่
ครับผม สี่คลองนี่ได้
ถือว่าผ่าน
ได้ 20 ถุง
แม่น
นี่ครับพี่น้องเบิ่งพ่อเพิ่นได้ 20 กว่าถุงเด้อครับเด้อ ขนาดสี่แปลง
สี่แปลง
ครับ เป็นไดพ่อครับ บาดบักบวบเฮาช่วงนี้ หน้านี่
มันก็ราคามันบ่
แม่นครับ
ราคาก็บ่หลุดดอก 50 5 กิโล
ครับผม
ก็แล้วแต่ถืกช่วงกันล่ะ
ครับ ช่วงนี้แพงบ่พ่อช่วงนี้
ตัวนี้ก็บ่หลุดดอก 50
อ๋อ ครับผม เพราะว่ามันก็สิแล้วแต่ช่วงคือกัน
แม่น ลางเทื่อเขาก็ปลูกไปว่ามันปะทะกันนะ ของมันหลายลางเทื่อ
เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่มีไผมีอยู่
แม่น
ครับ
เพราะว่ามันคาฝนเด้
อ๋อ ครับ เฮาก็เลยกลายเป็นถ้าเฮ็ดทันหน้านี้ก็คือได้ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าหลุดๆ แล้วนี่ เพิ่นจะประมาณโลละจักบาทพ่อ ถ้าสุดๆ เฮานี่
มัน 5 กิโล
ครับ
5 กิโล คันโล 5 กิโล 50 มันก็ถืกโลละ 10 บาท แม่นบ่
ครับ แม่นอยู่ ผม แม่น 5 กิโล 50 ก็ถืกโลละ 10 บาท เพราะว่าถุงหนึ่งนี่เฮาก็จะอยู่ประมาณ
5 กิโล
5 กิโลเนาะพ่อเนาะ ถืกโลละ 10 บาท เพราะว่าช่วงนี้จะดีแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม ช่วงนี้เฮาก็จะดีแน่ พ่อเพิ่นว่าเฮาก็
ดกอีหลีเด้ แนมเบิ่งสิก็บ่ โอ้ย ตาย
บ่ครับพ่อ
ลูกจนว่า ลูกคนจนว่า อุ๊ย ยังคือโพดแท้
ผมว่าส่ำนี้ก็ยังดกได้พ่อนี่
แนมเบิ่งนี่หน่วยเบิ่งสิเด้ มันขาลาดขี้ลีด มีแต่บักยาวๆ ทั้งนั้นเลย
บ่ครับ มีแต่หน่วยยาวๆ
มันก็ปลูกบ่ยากดอก ถ้ามันถืกช่วงมันนั่น
นี่ครับพี่น้องครับ เอาพ่อครับ บาดนี้เฮาได้เจอปัญหาหยังแหน่บ่ ปลูกบักบวบ
มันก็เป็นนี่แหละ เป็นเชื้อรากับหนอน
อ๋อ ครับผม
ใบมันแห้ง มันกรอบ
เชื้อรากับหนอน แต่ว่าถ้าแมงวันทองนี่จะ
แมงวันทองคือสิห่างแน่อยู่
ห่างแม่นบ่พ่อ
แม่น
สิบ่คือมะระปานใด
แม่น